แต่รู้ไหมทำไมเทรดเดอร์ส่วนใหญ่ถึงไม่เลือกที่จะมองระยะยาว แต่เลือกที่จะมองระยะสั้นมากกว่านะครับ เออเพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะว่าคนที่ต้องการนะครับผมบอกเลยนะประมาณ 80-90%ที่เลือกที่จะเข้ามาในตลาดนี้ อยากจะรวยเร็ว แต่ผมบอกเลยนะเป็นสิ่งที่ผิดเป็น mindset ที่ผิด ใครที่คิดแบบนี้นะพี่ไปก่อนนะ <laughs> ไปก่อนไปก่อนนะครับ ถามว่าอาชีพนี้หรือว่าในตลาดนี้มันสามารถรวยเร็วได้จริงไหมมันรวยได้จริงครับ แต่พี่ต้อง manage ตัวเองให้ดีด้วย เพราะตลาดนี้ครับนี่เราเป็นคนควบคุมตัวเราเอง และมันเล่นกับจิตใจเรานะครับ มันเล่นกับจิตใจเรานะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยต้อง save ตัวเองให้ดีทำไมผมถึงแบบมีวิธีการคิด มีวิธีการรับมือจัดการ เพราะผมเองเมื่อก่อนไม่มีวิธีพวกนี้พี่เทรดตามใจอย่างเดียวเลย คิดว่าตัวเองเก่ง คิดว่าตัวเองรู้ คิดว่าเทรด setup ตัวเองเนี่ยแม่นแล้ว โอ้โห สุดท้ายครับยูนะครับ มาดูตัวเลขผลรวมของพอร์ตที่เติมไปถอนไป โอ้โห ใช้คำว่าไม่เป็นผลดีกับธุรกิจนี้เลย ผมอยากให้มองการเทรดนะครับ หรือว่ามองพอร์ตเราพอร์ตหนึ่งเป็นธุรกิจธุรกิจหนึ่งที่มันจะต้องมีการบริหาร มีการจัดการเงินนะครับ จัดการความเสี่ยง แล้วก็มีแผนว่าทำยังไงพอร์ตนี้นะครับถึงจะเติบโตขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเออมันจะต้องมีแผนการดำเนินการที่ชัดเจนนะครับผมให้มองเป็นธุรกิจธุรกิจหนึ่งเลยนะครับเออมีแบบกลยุทธ์อะไรไหมนะครับที่จะทำให้พอร์ตเราโต แล้วก็มีแบบเรียกว่าบริษัทหนึ่งหรือว่าธุรกิจหนึ่งเขาจะมีวิสัยทัศน์ขององค์กรใช่ไหมผมก็มีวิสัยทัศน์ของพอร์ตของผมเหมือนกันเออกำไรเล็ก ๆ ที่สม่ำเสมอ มันยั่งยืนกว่ากำไรก้อนใหญ่ที่ไม่แน่นอน แสดงว่าอะไรครับ แสดงว่าพอร์ตของผมอะมันจะเติบโตไปทีละนิดทีละนิดทีละนิด แล้วผมเห็นตอนสิ้นปีแล้วเนี่ยเออถ้าเกิดพอร์ตของผมเนี่ยมันโต 180%เนี่ย82%ต่อปีเนี่ยโอ้โหนี่ผมหารครึ่งเลยนะ ผมหารครึ่งนะ 380 หาร 2 เลยนะไอ้365 หาร 2 เลยนะเมื่อกี้ คือเรียกได้ว่าอาจจะใช้เวลาครึ่งปีนะครับ แต่ผมหาร 2 มาให้เห็นชัดๆว่ามันสามารถเป็นไปได้ เห็นไหมครับ อย่าดูถูกนะ อย่าดูถูกพลังมดนะครับ แต่สิ่งที่จะทำให้เราเนี่ยอยู่ในแผนของเราให้ได้จริงๆคืออะไร คือวินัยและความสม่ำเสมอ